มีเก้า
สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ขิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของบ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่ก็มีมา ก็มาเบิ่งบ่าวแหลมเพิ่นสิจัดตัวใดได้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ เลขดังมีอยู่บ่เลขดังเขา
ดังตัวใดเนาะ
เลขดังอันบักเก็ตหนึงนี่ล่ะ บ่อันแม่ค้าลอตเตอรี่มีอยู่บ่
บ่ยังจ้ะบ่ยัง
นั่นเห็นบ่
ติดเจ็ดบ่มี
ติด 7เหลือแต่75เท่านั้น
เลข โอ้75เลขงามอยู่ดิ
เอาเลขน้ำเบาแหลมนี่พี่น้องคำนวณแล้วหมาดๆเนี่ย
นั่น
ซื้อไว้พร้อมเนี่ย
สา43
ครับ
4334กลับพร้อมต้นพี่น้อง
นี่เลข
เอามาเบิ่ง
ปล่อยให้พี่น้องมือนี่แหละครับผมครับเบิ่งเอาไว้
โค้งสุดท้ายเด้
โค้งสุดท้ายหาหมานกัน ครับ
นั่ง
หาพี่น้องมาเบิ่งแต่ลอตเตอรี่เพิ่นได้แล้ว4334
เดี๋ยวขออนุญาต
เอา
เห็นตัวเป็น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กันครับ
เอาสวัสดีเป็นทางการเพิ่นว่าอาจารย์ใหญ่สิออกงานเด้อค่ะ แม่ครัวโชคดีเด้อมื้อนี้มาเจออาจารย์ใหญ่ ถือว่าเป็นความโชคดีของแม่ครัว แล้วก็พ่อเพชรเนาะค่ะ
เบิ่งลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องเนี่ย
แน่ๆๆ
เลขปล่อยให้
เอามาเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนก็ได้
ซื้อไว้เลยเมื่อกี้นี่คำนวณแล้ว
เอาคำนวณแล้วเหรอเบาๆ
ครับคำนวณแล้ว
943434บ่
ครับ
รางวัลที่หนึ่งบ่อาจารย์ใหญ่
ไม่ซื้องวดใดก็เอาแต่รางวัลที่หนึ่งเด้
แต่ว่าบ่บอก
มันบ่พอจักเทียของมันมีแต่ของปลอมมาเทียบพอของแท้งวดนี้
ค่ะเอาของแท้งวดนี้ล่ะ
ได้
ครับ
ถือว่าความโชคดีล่ะ
ทุกงวดที่ผ่านมาได้แต่รางวัลที่6
ครับ
เอาค่ะเบิ่งการคำนวณของอาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ หรือว่าบ่าวแหลม
พารวย
คนมีเฮง คนเฮงตลอด
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกันบัดนี้
โอ้ย
แนวทาง เห็นบ่
เห็นเห็น
เห็นอยู่เนาะชัดอยู่
แม่น
จังใดจังขี
แป๊บหนึง
จังใดจังขีมีเงินเสือนแบบจังสี่เนาะบ่ได้เปลียงกระดาษ
วันที่16เนาะครับผม16ธันวา
เบิ่งสถานการณ์
เห็นหูบ่
เห็นเห็นเห็นนะเนาะ16ตัวบักใหญ่หนึง แล้วก็ซุ่มตัวใหญ่เนี่ย
ซุ่มตัวใหญ่บ่ เอาไป โอ้ลายมือฝีมือแน่นอน
66
ให้ก็นักปราชญ์เว้ย
ลูกน้องพ่อแต้ม
ลูกน้องพ่อแต้มบ่
ครับ
เอาลูก
อันนี้จังน้อยสิงามคือเพิ่นอยู่
เอ้ยลูกน้องเสี้ยนแต้ม
รัฐบาลไทยครับต้องได้ระบุไว้เพราะว่าเขามีหลายอย่างนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องจะบ่ได้สับสน
โอเค เยี่ยมมาก
ครับ
มีหลายอย่างมีลาวพัฒนาพร้อม
ครับ
ระดับอาจารย์ต้องรอบคอบ
มาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง
ค่ะ
บนล่าง
8 กับ 4
8 กับ 4ครับ
เรามัก4คือข่อย
8 กับ 4
อืม อืม โอ
เด่น4 รอง8
้
นั่นเป็นได
โอ้
เป็นไดพ่อเพชรเจ้าบาด ผู้ใดสิว่าเจ็ด
อืม โอ้ไม่
เด้
เอาคือดีใช่ปะ
นั่นน่ะ ระดับอาจารย์เนาะเพิ่นก็ต้องรอบคอบนะ
อ่าตัว
ครับป่านนี้จับคู่ได้พี่น้อง
น่ะ
ฟัน 4 3
โอ้ฟัน43ฟันเน้น43เลยบาทนี่
เน้น43 ตัวเดียว
อ่า
เน้นๆอันนี้คือตัวร่องครับพี่น้องกันไว้ครับตัวร่องตัวกัน18
ค่ะ
14
อืมอืมอืม ถือใจซะเนาะ14นี่เนาะ
13
หัวสูสีนี่ขั้ว
อืม หัวสะอุกสะอุย
เออถือใจ
ว่าจะช่วยจังได๋เหมาลอตเตอรี่14เต็มเฮียนอยู่
ว่า
อ่า
ขออนุญาตเลข3
บ่เบิ่งคลิปบ่คลิปแม่ครัว
จักนาทีเหรอ
หก
ปิดแล้วตัว ปิดไว้
ว่าเพิ่นเปิดอยู่
84
เอาเดี๋ยวของเราสต็อปไว้ก่อนก็ได้
ได้หก
เอาว่าเอาไปโลดบ่ยากดอก
บ่อนจะมาเขียนให้พี่ว่าเอาอีก มันเกินยาวโพด
83 ครับ
เอาให้เพิ่นคำนวณแล้วก่อน
บ่ได้เอาตามนี้ละ
เอาตามนี่ล่ะเฮาสคริปต์แล้วเฮาจะมาเขียนเอา
มาเบิ่งตัวเน้น โอ้ราคาเท่าใดคือเฮ็ดคือดีใช่ปะ แท็บเล็ตแหม
20,000 กว่าบาท
เอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องอาจารย์ในหรือว่า บ่าวแหลม เฮ็ดให้เฮาเบิ่งแล้วว่าเพิ่นเน้นตัวใด สถิติของบ่าวแหลม
ครับ เลข3ตัวได้พี่น้องครับ
เข้าทุกงวดเด้อค่ะ
เลข3ตัว184
มีชุด3ตัวพร้อมบ่อาจารย์
ครับผม
โอ้
184
ถือว่าความโชคดีของ FC แม่ครัวเด้อนี่
183
13ก็มีติ
843
หนึ่งยังหั่นน่ะ
8 138
โอ้ยอย่าไปให้
84843
บ่เป็นหยังให้ FC กลับตัวเอา
นี่ละเลขมันค่อยขัง
13 อัน13มันมายากให้ซื้อสาให้เอา31เอา
ครับผม
กลับเอา
FC เพิ่นสลับอยู่ดอก
ปล่อยตามสูตรพี่น้อง
ปล่อยตามสูตรเพิ่นว่าอาจารย์
มีเลข3ตัวนะพี่น้อง
ตรงนี้เน้น
เน้นก็คือ
ตัวเน้นนี่เลขบ่าวแหลมนี่
843
ตามที่สังเกตมาเนาะพี่น้องหลายต่อหลายงวด ขึ้นแต้มลงแต้มจัง8จังซี่ครับ อาจจะเป็น9
อาจจะเป็น7
ครับก็คือสิแค่นั้น
หลักร้อยแค่หลักร้อยแม่นบ่ค่ะ
แม่นหลักร้อยหลักกับหลักหน่วย
ค่ะ
ครับ
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง
เอาชัดดีอยู่ดอกตัวใหญ่อยู่
ครับ
เอาดีเลยนะพอเขียนที่หลัง
บ่เอาตัวนี้ละของจริงของแท้เลย
จริงของแท้ฝีมืออาจารย์ไงฝีมือบ่าวแหลมเนาะค่ะ เอาสุดท้ายก็ขอบคุณอาจารย์ไงแล้วค่ะ ที่ให้แนวทาง FC หรือว่าแนวทางของให้แนวทางแม่ครัวเนาะค่ะเนาะกับพ่อเพชรเนาะค่ะ
ครับผม
ไป
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อแนวทางรัฐบาลไทยของบ่าวแหลมงวดวันที่16ธันวาคม2566บนล่างวิ่ง8กับ4เน้นที่4ส่วนจับคู่กับ18 14 13
ตัวฟันไหนแน่ตัวเด่น
ตัวเน้นตัวฟันก็คือตัวเน้นก็คือ43
ครับผม
แล้วก็อ่านใหม่ตัวหลงสาวดิ
ครับ
18 14 13 84 83
สามตัว
ส่วนตัวเน้นก็คือ43เด้อพี่น้องเด้อตัวสีแหล่ๆนี่ล่ะคือข้อขีดกระทางนี่ ส่วนเลข3ตัวก็คือ184 183แล้วก็ตัวเน้นตัวเด่นก็คือ843เด้อพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ใส่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เอามาให้ FC เบิ่งเนี่ยเดี๋ยว FC สิบ่มั่นใจเด้
ว่าอาจารย์ใหญ่ซื้ออีหลีบ่
ซื้ออีหลีบ่ตัวเน้นตัวเด่นนั่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อตัวเด่นตัวเน้นนั่นกล้าอ่านตัวเทิงก่อนเนาะอย่าไปอ่านตัวใต้เพราะมันอ่านกลับหลังคือแก้วเด้4 3 4หลักกลับพร้อมเนาะแต่ว่าตัวกลับมันเป็น943เนาะตัวกลับเนาะหลักร้อยเป็น9
ครับเลขสองตัวพี่น้อง
เฉพาะเลขสองตัว
ครับผมยิงเขาก็อยากได้หลักร้อยแต่มันใกล้ๆเคียงนะพี่น้องเลยเอา
8กับ9ที่
8กับ9ครับ
เลขอ้ายน้อง
ค่ะเอาสุดท้ายท้ายสุดกะขอขอบคุณ
เดี๋ยว
นี่ยังอีก
ล้นหน้าจอเนี่ยเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมขอให้พี่น้อง FC โชคหมานกันทุกคนครับผม
เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ FC เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดให้เงินเต็มกระเป๋าปีใหม่เด้อค่ะค่ะพอใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม